สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าวัน พุธนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทะเลหมอก กำลังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ฝนตก โอ้ ฝนมาอีกแล้วนะคะ ฝนมาทั้งวันเลย นี่นี่นี่ ว้าว ดูมะละกอ ต้นมะละกอเตี้ย ต้นมะละกอเตี้ยก็จะเตี้ยนะคะ ต้นมะละกอสูงก็จะสูงเนาะ โอ้ ต้นทุเรียนนะคะ เอ้า มีเม็ดผักหวานสุก โอ้ คิดว่ามันไม่สุก เดี๋ยวให้ดูนะคะ มีเม็ดผักหวานสุกด้วย นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ด สุกแล้ว แล้วก็กำลังติดลูกอีกอ่อนๆอยู่ ต้นผักหวานต้นนี้มันอยู่ใกล้น้ำเกินไปเนาะ ต้นทุเรียนนี้ก็ มันว่าจะไม่รอดแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ย ยอดมันตาย มันว่าจะไม่รอดแล้ว แต่มันก็ฟื้นคืนชีพอีก หลายปีแล้วนะคะ ได้กินลูกแค่สองปีเอง เราอาจจะดูแลไม่ดีเนาะ ด้วงเจาะมันนะ ด้วงเจาะลำต้นมัน มันต้องไปเอาด้วงออก โอ้โห ลูกมะพร้าวนะคะ ดูดูดูลูกมะพร้าวดกมากเลย แต่ว่าไม่ได้กินแล้วมันสูงเกินไป สวัสดีค่ะ แม่ดาเก็บเสื้อผ้าใส่
สองมือล่ะ
ใส่ถุงยังไม่ได้พับให้เรียบร้อยเลยนะคะ พับผ้าให้เรียบร้อยก่อน พอดีเก็บยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่เลย เสื้อนี้ก็เอามาไว้ใส่ เวลามันหนาว อะไรลูก อะไรคะ อืมมาพับผ้าสวยเบะเห็นไหม พับผ้าสวยอีเบะเห็นไหม
อ่า แม่
เฮ็ดละโงกบอกโอ้ไว้แกง แกงซื้อเห็ดตาบสองดอกนะ แม่ยังละแกงกิน แม่ยัง
ยูทูบเบอร์น้อยออมสิน
แม่ยังละแกงซื้อเห็ดตาบสองดอก เอาเบิ่งดูอะไรสะพายยางบ่เนี่ย เอออะไรสะพายยางบ่นะ
หนูเลยหยุด ไม่บอกให้แม่หยุด หนูเลยหยุด เออมือยังไม่แถมเหลือเลยแม่
เออ นี่ไงกูสั่ง อืมมาตาไปดูเก็บเห็ดบ่ น่าเราตาเก็บเห็ดบ่ฮะเออ เนี่ยก็อย่างน้อยเด็ก็อย่างน้อยน่าเดี๋ยวลูกโอ้โหเอาก็อย่างน้อยมาไปก็อย่างน้อยมาไปเร็วเร็วก็อย่างน้อยมาเก็บเห็ดเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่จะเก็บลูกคุณเอากระต่ายน้อยมาไปเดี๋ยวก็อย่างน้อยมาไปเร็ว เดี๋ยวก็อย่างน้อยมาเออ จ้า ก็อย่างน้อยมาลูกเราไปเรียกน้ำฝนบอก เออไปตามดูได้มีมันมีฝนตก บ่ไปแซ่บนะ
ฝนตกฝนตกแดดออก
ฮะเก็บห้องเหรอลูก
เก็บ
คุณเอาฝนตกมัดมือเลยนะ
ตกบนมือเลย
ฝนตกมัดมือ
มีกี่ละอย่างนะวันนี้กี่อย่างละเช้าเลย
แล้วกินไม่ทันเหรอ
มีท่านกินคืน อย่างอะไรสองอย่าง
มามามาเอาอย่างมาเร็วเอาอย่างมาเร็ว เอาอย่างมาเร็ว เอาอย่างมาเร็ว กระเป๋า กระเป๋าเอ้ย โอ้ กระเป๋าเอ้ย ฝนตกแล้วกระเป๋า ฝนตกแล้วกระเป๋าเอ้ย
เราอยากเข้าห้อง
แต่ไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินเรื่องหมูเร็ว เร็ว ไม่กับข้าวเลยกินเรื่องหมู
ถามเชฟเต๋อเลย ถามเชฟคุณเต๋อเลยค่ะ กินไหมแม่แกะให้ หมดแล้ว นี่ที่มันบอกมะนาวนะมะนาวเลมอนเลมอนมะนาวมะนาวเลมอน
มันตกหนาว หนาว เหมือนออกเลย น้องไปยืนบังที่นี่เถอะ ไปยืนบังที่นี่เถอะดูเอาอย่างน้อยมาไปเก็บเห็ดไป เอาไปอย่างน้อยมาไปเก็บเห็ดเร็ว เออไปนี่นะมึงเอานี่เอา เอา เอาเก็บเห็ดแล้วไปเออเก็บเห็ดไป เสื้อกันหนาวฝนตกเนาะฝนตกยังหนาว อ้าวเขียนห่ออะไร เก็บห้องเก็บห้อง ได้ยังได้ยังได้ยังไม่ไงไม่ไงได้กระตายัง ไม่ไงได้กระตายังโอ้ ได้เห็ดเป็นยังวะโอ้นั่งดีนั่งดีเออนั่งดีเออ ขึ้นไปขึ้นไป ไปยะไปยะ เอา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  เออฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว
อ่ะกระดาษทิชชู่ อ่ะไปเช็ด
อะไรลูกเช็ดอะไร เช็ดยังไงแม่เหรอจ้าจ้า เช็ดยังไงแม่เนาะ เวลาเช็ดไปเลยเด็กฮะ เวลาเช็ดไปเลยเด็กนะ
เอาใหม่เอาไปเบิร์ดเอาอีกเละ เช็ดกันที่เบิร์ด
ทำไมวะ
เอาใหม่เพราะว่า โอ้เปลืองโรเอาไว้เช็ดก้นเวลาไปโน่นไปนี่ไม่มีอะไรเช็ดเธอเธอกินมาแมมออเดอร์เยอะไว้เด้อเอาไว้ให้น้องเดวเด้อ ครับเอาไว้ให้น้องเดวค่ะ เดวเอาไว้ให้น้องเดวใช่น้องเดวรู้จักไหมน้องเดว นั่นก็เป็นเอ้ยแหละ อืมเอ้ยก็ว่าไม่รู้เรื่อง เอ้ยเท่าว่าไม่รู้เรื่อง เออเท่าก็ว่าไม่รู้เรื่อง เอ้ยเอาสิ่งว่าไม่รู้เรื่อง อดหน่อยเอ้ยเอาสิ่งว่าไม่รู้เรื่อง ไม่เหมือนน้องเดว
ไปไปไปบอกป้าไปบอกป้าไปเร็วนี่นายจ้าบอกมาจ้าทางนี้ลูกมาจ้าทางเบ็ดนี่นะมาจ้าทางนี้นะมาหาเบ็ดเร็วมาหาเบ็ดนี่นะมาหาเบ็ดนี่มามาเร็วมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกไหนเดี๋ยวสวัสดียังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแบบนี้ลูกสวัสดีสวยๆสวัสดีแบบนี้นะ สวัสดีค่ะหนูชื่อออมสินค่ะ อายุได้หนึ่งขวบกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวสองขวบก็จะได้ไปอนุบาลแล้วทางนี้ทางนี้ มายิ้มสวยๆทางนี้ อยู่ทางด้านหลังมันไม่เห็น อยู่ทางด้านหลังมันไม่เห็นลูก โอ้ยเนาะมาเบิ้งเบิ้ง เร็วเร็วเร็วมาดูหมอกเร็ว มาเร็วมาเร็ว ว้าวเรามาดูหมอกกันเร็ว หมอกสวยมากเลย ทะเลหมอกทะเลหมอกมาเร็ว มามาทางนี้ มาดูทะเลหมอกกันเร็ว มาขึ้นมา โอ้ทะเลหมอก สวยมาก ฝนตกหน่อยๆ ทะเลหมอกกำลังลอยขึ้น จ้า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  จ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ